น้องสองคนถ้าอยู่รถบนรถนะพี่ น้องสองคนเขาอยู่บนรถนะ
ได้อยู่แล้วผม เดี๋ยวออกมาคุยหน่อยพี่จะมีอะไรก่อนครับผม มีใครโทรมาแจ้งอะไรป่ะ แล้วผมมีคนโทรไปแจ้งความ
พี่มีบัตรประชาชนไหมอ๋อมีบัตรประชาชนหน่อย
มีคนที่แตงฟ้าป่ะ
วิ่งขึ้นรถ
ไปอยู่
ผมบอกว่ามีคน
น้องขึ้นไปบนรถตำรวจอ่ะ
ครับ มันคืออะไรนะ
เขามีคนโทรมาแจ้งความว่าอนาจารลูกสาวอะไรพวกนี้ผมคุยกับตำรวจท่านผมไม่แน่ใจว่า มีคนที่แตงฟ้าเหรอ
อ๋อครับมีครับ
แตงฟ้าใครลูกสาวพี่
คนเมื่อกี้ไหมใช่คนเมื่อกี้ไหม
ไม่ใช่ฮะเป็นมองมาที่โลก
เนี่ยคนหนึ่ง
เมื่อกี้แตงโมเหรอ
ครับ โมมาหาพ่อที่โลก
เดี๋ยวพี่นั่งครับ
อ๋อครับ
พี่นั่งไว้ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ผมเรียกลูกสาวผมนี่ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่นั่งเลย
แป๊บท่านครับ
ไปไหนจะไปไหน
ผมไม่เรียกลูกสาวผมมา
ไม่ต้องครับไม่ต้องมานี่ พี่มานี่ พี่มานี่ไปไหนครับนั่งเฉย
ครับครับ ตอนคุณเดี๋ยวนี้
ครับ ให้นั่งรถ อันนี้อยู่กับลูกสาวกี่คนครับ อยู่
3 คนครับ
3 คนใช่ไหมครับ